นี่จะเป็นบ้านพัก นี่ครับ จะมีไอหมอก
สวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคน มื้อนี้ก็เอาภาพบรรยากาศภูเขาลำเน่าไผ่หิมคลองหิมบึงมาฝากพี่น้องป้องป่ายในบรรยากาศยามเช้าๆแบบนี้ครับพี่น้องครับ ครับเมื่อคืนนี้ฝนตกเบิดคืนพี่น้องครับ บรรยากาศก็ที่เห็นแหละครับลมลื่น ที่ทิวเขา ไอหมอกจางๆครับพี่น้องครับ วิวทิวทัศน์ รอบรอบบ้านพักครับพี่น้องครับ อันนี้ก็คือหน้าฝน ของจังหวัดจันทบุรี ฝนก็ตก เย็นสมชื้นขนาดพี่น้องครับ นี่ครับเมื่อคืนเฮากับพักอยู่บ้านตุ่มนี่ นี่ครับวิวทิวทัศน์ทิวเขาเลี่ยงไล่ กับสลับกับฟ้าห้องหึมห้ำหึมห้ำพี่น้องครับ เพราะว่ายังตอนนี้ก็ยังมีฝนลงเม็ดอยู่ บรรยากาศนี่โอ้เย็นสบายครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนทางฝั่งทางนี้ก็เป็นบ้านพักครับ บ้านพักจะเป็นแนวคลาสสิกในสักหน่อยพี่น้องครับ นี่ขยับไปอีกจักหน่อยก็อีเป็นบ้านพักอีเจ้าหนึ่งครับ นะฮะ ฝั่งทางพุ้นจะเป็นทะเล ติดฝั่งนี้ก็จะเป็นเขาครับ ฝั่งหนึ่งเป็นทะเลฝั่งหนึ่งเป็นเขา โอ้จังแม่น บรรยากาศคักขนาดเลยครับเหมาะแก่การเป็นบ้านที่พักเพื่อนักท่องเที่ยวมาพักผ่อน คักครับพี่น้องครับ ชมวิวทิวทัศน์ สลับกับไอหมอกจางๆ ของภูเขาทางจันทบุรี ทางจันทบุรีนี่ก็มีแต่เขากับทะเลและพี่น้องครับมีป่าผลไม้อุดมสมบูรณ์ครับ ฝนนี่ตกซุกอยู่ตลอด ยามฝนนี่มีเฮาเว้าครับว่าเรื่องว่าฝนอยู่ที่จันทบุรีนี่ โซนนี้น่าจะเป็น ร้านอาหาร ครับ วิวทิวทัศน์ในการกินอาหาร ในริมคลองฝั่งนี้จะเป็นริมคลองแล้วก็ฝั่งหลังแบ็กกราวด์ทั้งหลังพุ้นก็เป็นภูเขา บรรยากาศสุดยอดครับเอาไว้บริการให้นักท่องเที่ยวที่เพิ่นมาเที่ยวชมทะเล มาพักผ่อนหย่อนใจ ที่เฮามาเฮ็ดงานมาเมื่อยๆมาพักผ่อน มาชาร์จแบต อยู่ที่ จันทบุรีนี่ก็ มาสูดเอาอากาศ เพื่อมันเต็มปอดแล้วพี่น้องครับ แล้วก็กลับไปสู้งานอยู่กรุงเทพต่ออีกคือเก้าครับพี่น้องครับ โอ้ครับบรรยากาศจะไม่ร่มรื่นขนาดพี่น้องเอ้ย โซนฟากทั้งพีก็แม่นเป็นที่พัก เอาไว้สำหรับบริการให้นักท่องเที่ยวครับ เพราะว่าฝั่งพุ้นจะเป็นทะเลครับ ติดริมหาดเจ้าหลาวอะไรครับ นี่ทรงคลาสสิก ขนาดเลยครับพี่น้องครับ นี่ ฝนก็เพิ่งตกหยุด โอ้สวยงามพี่น้องครับทรงวินเทจวินเทจเลย คลาสสิกขนาด ผลทั้งพ้นก็เป็นเขานี่ก็โอ้บรรยากาศขนาด ครับฟ้าครึ้มฟ้า ฮ้องหึมห้ำหึมห้ำอยู่พี่น้องครับ กับบรรยากาศเช้าๆเอามาฝากพี่น้องป้องป่ายเฮา อันนี้ก็คือหน้าที่พักของเฮาครับพี่น้องครับ ที่พักมื้อคืนนี้ครับ ก็จะมีนัก ท่องเที่ยวเพิ่นมาพักหลายอยู่ครับรถจอดเต็มหน้าที่พักอยู่ อันนี้ก็เป็นอีของเจ้าหนึ่งครับพี่น้องครับ แต่ก็ติดติดกันนี่แหละครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว แต่ช่วงนี้มันมีเม้นช่วงเทศกาลนี่ครับก็คือนักท่องเที่ยวก็มีว่าหลายก็ดอแต่ก็ ยังมี เห็นบ่ครับไอหมอกจางๆ อยู่เทิงภูเขา เป็นภาพที่หาเบิ่ง ในยะสำหรับคนที่อยู่ทั้งเมืองครับพี่น้องครับแต่ว่าสำหรับคนในพื้นที่เสือ เพิ่นกะอาจเห็นจนสิ้นตาไปแล้ว แต่สำหรับเฮาที่ อยู่ทางกรุงเทพกะไม่ค่อยได้เห็นพวกกระโดพี่น้องครับ ตื่นตาตื่นใจครับภาพทิวเขา วิวทิวทัศน์ ที่หึงเหิงจังได้เห็นเท่านึงครับพี่น้องครับ สำหรับคนเอ็ดงาน อยู่ทางกรุงเทพกรุงไทย เป็นภาพที่หาได้เบิ่งได้ยากครับพี่น้อง ไม่ว่าจะไปทางเลอไปทางใดก็เห็นแต่แก่นเขาครับที่จันทบุรีนี่ แล้วก็โซนผลไม้ หลายครับ เราก็จะเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องครับเลาะเบิ่งวิวทิวทัศน์ ของจันทบุรี มาแล้วก็เบิ่งให้คุ้มครับ ชมภาพบรรยากาศให้มันคุ้มค่าในการมา สุดท้ายนี้ผมก็ขอ จบคลิปแค่นี้ครับพี่น้องครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังอกแรงใจในการทำคลิปต่อไปครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม